เอ่อนิสัยเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ผมสอนตลอดนะ เวลาถ้าคุณอยากจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายง่าย ๆ แล้วมันรุ่งตลอด เราจะต้องสร้างนิสัย ให้มันดูแลเรา เราจะต้องสร้างนิสัยให้มันดูแลเรา เพราะเวลาเราสร้างนิสัยเองที่ใครบอกอ่ะ เอ่อคนที่เอ่อฝรั่งที่เขียนหนังสือ Atomic Habits อะดังๆอะเขาบอกว่า ตอนแรกคุณสร้างนิสัยมัน แล้วต่อมามันสร้างคุณ เข้าใจปะตอนแรกคุณสร้างนิสัยก่อน เสร็จแล้วต่อไปมันสร้างคุณ คุณจะมีอนาคตแบบไหน มีชะตาแบบไหน มันคือนิสัยทั้งหมดเลย แล้วผมอยากจะให้ คุณเนี่ยมีจิตวิญญาณสูง สิบสอง นิสัยจิตใจสูง คืออันนี้ข้อหนึ่งคือ ในนิสัยที่หนึ่งของคนจิตใจสูง start the day right เริ่ม วัน ให้ถูกวิธี อันที่สองคือ three minute meditation สมาธิ สาม นาที คุณทำได้ไหมมีเวลาไหมสมาธิทุกเช้า สาม นาที ผมว่าทุกคนจัดเวลาได้ อันที่สามนะ practicing self observation เป็นพยานภายใน เป็นแค่พยานหมายความว่าเป็นผู้สังเกตการเท่านั้น ใช้คำว่าผู้สังเกตการดีกว่า witness มาในที่นี้จะแปลว่าผู้สังเกตการเนี่ยเขาสามเห็นไหม ผู้สังเกตการภายในคือให้ฝึก การ การเป็นผู้สังเกตการภายในคืออะไรรู้ป่ะ คนส่วนใหญ่ชอบตัดสิน ข้อ สี่ นะครับ habit ที่ สี่ นิสัยที่ สี่ นะ คือ the pace of life the pace of life คือ จังหวะของชีวิต ข้อ ห้า คือ balance living มีชีวิตอย่างมีสมดุล มีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปสอนในคอร์สนะครับ ข้อ หก self assertion and healthy will assertion แปลว่า มีความแบบมั่นใจอะมีความยืนยันตัวตน ไม่ใช่แบบว่า โดนคนนั้นคนนั้นพัดไปทีแล้วฉันก็เออจะไม่จะไม่มีไม่ไม่ตัวตนไม่ใช่ assertion คือ assert คือแบบมีตัวตนมีตัวตนที่มั่นคงใช่ไหม ยืนยันตัวตน แล้วก็ healthy will มีความมุ่งมั่นแบบสุขภาพดีเขาใช้ healthy will หมายความว่าในทางบวกในทางบวกในทางแบบ มีความมุ่งมั่นแบบว่าไม่ไม่ใช่เครียดอ่ะบางคนแบบนึกว่าความมุ่งมั่นมันคือการเครียดกัน ไม่ใช่มันคือการแบบตั้งจิต แล้ว relax นิสัยข้อที่ เจ็ด ของคนจิตใจสูง picture yourself picture yourself นะอันนี้นะเปิดให้พี่นะ picture yourself หรือการใช้ ฉายภาพตัวเอง พูดง่ายคือการใช้ พลัง visualization พลังของการนึกภาพเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเอง ข้อ แปด tolerance tolerance คืออะไร tolerance สะกดอย่างนี้นะ T O ซูมให้เขาหน่อย T O อันนี้เขาแปลนะ T O L E R A N C E tolerance อันเนี้ย เป็นเดี๋ยวจะแปลให้ฟัง tolerance ไม่ใช่ความอดทนนะ ไม่ใช่ความอดทนนะอันนี้เป็นการเป็น อะไรนะเขาเรียก องค์ประกอบมหัศจรรย์ ในความสัมพันธ์ของมนุษย์ คือคำว่า tolerance tolerance ถ้าคนถ้าเนี่ยปัญหาคือถ้าคนแปลเป็นภาษาไทยนะ แล้วแปลไม่ถูกเขาจะแปลว่าความอดทน
อือฮึ
กับคำว่าความอดทน แล้วคุณเดา ถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณไปอ่านภาษาหนังสือแปล แล้วเจอคำนี้เขาต้องแปลคำว่าความอดทนแน่นอนเขาไม่มีการแปลลึกกว่านั้นอะ แต่มันไม่ใช่ความอดทนอะ ทำไมมันไม่ใช่ความอดทนเวลาคุณบอกว่าเฮ้ยความอดทนใน ความสัมพันธ์เขาก็นึกแต่อ๋อสงสัยเราต้องอดกลั้นอดทนต่อคนอื่น แล้วพอคำคำนั้นเนี่ยมันมากำจำกัดให้คุณคิดแบบนั้นเก็ตป่ะ คำว่าความอดทนส่วนใหญ่มันมาจากความแบบไม่อยากทำไม่อยาก แต่กูต้องจำใจทนเก็ตป่ะ แต่มันไม่ใช่อารมณ์นั้นเลยนะครับทุกคน tolerance ในความสัมพันธ์สมมติอยู่เป็นคู่คู่สามีภรรยาหรือแฟนหรือพ่อแม่หรือ เพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย tolerance หมายความถึง การใจกว้าง การยืดหยุ่น เราไม่ต้องแบบว่า คนนี้ต้องมาแบบนี้เท่านั้นแล้วถ้ามันไม่เป๊ะฉันโกรธ ฉันไม่ชอบเขาต้องเป๊ะแบบนี้เท่านั้นถ้าเขาไม่เป๊ะแบบนี้เขาผิด ถ้าเขาไม่ แม้แต่ชายชายตามองผู้หญิงคนหนึ่งคือผิด ในความสัมพันธ์ แม้แต่ชายตามอง พูดคำเดียวคือผิด นอกใจหรืออะไรก็ตามที่เราจะเอาผิดกับคนอื่น tolerance หมายถึงการที่ยืดหยุ่น ใจกว้าง อันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นเรื่องเดียวแต่พูดถึงเรื่องของการอ่ะสมมติว่าเพื่อนร่วมงาน เราบางคนที่มันคนที่ใจแคบคือประมาณว่าโอ้โหแม่งทุกคนแม่งต้องทำตามเป๊ะตามกูหมดเลยตามตามจำทุกอย่างต้องมาถ้าไม่เป๊ะจะมีความอึดอัดจะแบบอาละวาดจะแบบ มีโกรธจะไม่พอใจหงุดหงิดทุกอย่างเคยเจอคนแบบนี้ไหม <laughs> นั่นแหละคือคำตรงข้ามของคุณแต่คุณเคยเจอคนประเภทที่แบบชิวๆอะไรก็ได้นะมันไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้เดือดร้อนฉันอะไรเงี้ย ตามสบายคนคนอย่างนี้อยู่ด้วยง่ายสบายคนอย่างนี้น่าอยู่ด้วยอยู่แล้วมันอยู่ได้นาน อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายต่อใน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 คอร์สข้อเก้าคือ sixth sense in sleep sixth sense in sleep ก็คือสัมผัสที่หกในระหว่างนอน เออสัมผัสที่หกในระหว่างนอน สัมผัสที่หกเนี่ย เอ่อ จริงๆนะเรื่องเอ่ออย่าง Sleeping Prophet คนเนี้ย เออจริงๆผู้นำจิตวิญญาณทุกคนที่ผมฟังนะไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมฮิกส์เออหรือว่าโฮเซซิลวาเออนี่ก็ดีนะโฮเซซิลวาที่ผมสอนสอนเทคนิคการนั่งสมาธิในพลังจิตมหาปัญญานะเขาว่าเป็นซิลวา method ก็คือวิธีของซิลวาดีมากเลย แล้วก็มีใครอีกอะ ทุกคนเนี่ยพูดถึงข้อนี้เลยว่าในทุกคนแล้วแล้วคนจะมีคำถามให้กับพวกเขาเยอะกับกับคนปันคนที่จูนมา คุณต้องเข้าใจนะว่าคนเหล่านี้เนี่ยก็คือคนธรรมดานะที่ที่ไปจูนกับมหาปัญญามาคือคล้ายๆทรงร่างนั่นเองเข้าใจปะแต่บางคนพูดถึงทรงร่างแล้วมันเขาจะรู้สึกแหยงๆนิดหน่อยใช่ไหมแต่ว่าผมเช็คมาแล้วคุณเชื่อใจผมได้ <laughs> ผม ผมไม่เชื่ออะไรที่มันมันอะไรอ่ะไม่เชื่ออะไรที่มันไม่เป็นเนื้อหามันไม่โอเคอ่ะเข้าใจว่ามันแบบเนื้อหามันแบบงมงายนี่ก็ไม่เอาอ่ะไม่ผมไม่กล้ามาสอนให้พวกคุณแต่ว่าอันนี้เนี่ย ทุกคนนะจะมีคำถามนะ เกี่ยวกับว่า เรื่องความฝันอ่ะ คนจำนวนมากในโลกนี้อยากรู้เรื่องนี้มากเลย
อือหือ
ว่าจะตีความหมายความฝันยังไง ที่จะเป็นประโยชน์ ฝันอย่างนี้หมายความว่าอะไรแล้วมันไม่เราเราขนาดนักจิตวิทยาต่างๆเช่นฟรอยด์ ยังยังค้นคว้าเรื่องนี้ยังคือยังค้นคว้าเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งนะมันมีมันมีการที่จิตใต้สำนึกของเรารู้ล่วงหน้าอะไรบางอย่าง รู้ล่วงหน้าบางเรื่อง หรือว่าต้องการเตือนเราบางเรื่องหรือว่าแค่เป็นบางทีก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไร นะครับเป็น adventure เป็นเป็นความสนุกหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเราจะตีความหมายความฝันนั้นยังไงเรื่องนี้คนถามเยอะมากโอเค
เพราะว่าขณะเราหลับเนี่ยไอ้ตัวจิตใต้สำนึกมันก็ยังไปทำงาน
ถูกต้องถูกต้องจิตใต้
ที่พี่เคยสอนในเรื่องของการวางแผนอะไรสักอย่างให้เราวางแผนตอนกลางคืน
อืมอืมใช่
ก่อนนอน
ใช่จิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลาทำงานตลอดเวลาจิตใต้สำนึกเชื่อมกับ เอ่อเชื่อมกับพลังจักรวาล โอ้เดี๋ยวมีจะโหถ้าพูดเรื่องที่จิตใต้สำนึกเดี๋ยวนาน เดี๋ยวนานมันคนมันเจ๋งมากเลยเวลาเขาเขาเขาเอ่อจิตใต้สำนึกนะถ้าคุณเข้าถึงใช้การมันเป็นเนี่ยคุณชีวิตคุณโคตรดีเลยนะโอเคข้อต่อไปนะครับนิสัยที่สิบนะครับก็คือ keeping daily rhythms ก็คือการ มีกิจวัตรจังหวะ ประจำวัน จังหวะประจำวันรักษาจังหวะประจำวัน หมายความว่าอะไรเดี๋ยวก็ มาเรียน มาเรียนกันแล้วกันข้อสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนิสัยข้อสิบเอ็ดก็คือ three step body tune up เวลาไป tune up เอ่ออะไรรถอ่ะเข้าใจคำว่า tune up รถป่ะแบบว่ามันเหมือนกับไปปรับปรับจูนปรับเครื่องอะไรเงี้ยปรับ tune up ในร่างกายในสามขั้นตอน นี่คือนิสัย ของคนที่นิสัยที่สิบเอ็ดนะครับของคนที่จิตใจสูง ข้อสิบสอง wrapping up the day wrapping up the day คือ อะไรอะ เสร็จวันละวิธีการแบบ ห่อภาษาไม่รู้จะแปลตรงตัวยังไงห่อวันนั้นห่อวันนั้นห่อวันวันนั้น bedtime imaginative recall พูดง่ายๆคือก่อนนอนจินตนาการอะไร นี่คือ สิบสอง ข้อ สิบสอง นิสัยของคนจิตใจสูงเออดีนะ ถ้าใครอยากสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาเจอกัน เอ่อก็ request มาแล้วกันนะครับ ถ้าถ้า ถ้ามีคนเอ่อมีคนอยากให้สอนก็ผมสอนให้ สอง ชั่วโมง ผมเหมือนได้ private coaching เลยเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ early bird วันที่ เก้า มีนา ผมจะสอนคอร์สชื่อว่าสมาธิเสกเงิน เออมาเจอกัน หรือไม่ก็เรียนออนไลน์ได้นะครับ ยังเป็น ราคาพิเศษอยู่ยังเป็นราคา early bird อาจจะราคา early bird น่าจะหมดวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เจอตัวนะ เจอตัว หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ที่บัณฑิตยูนิเวอร์สเลยนะครับ แล้วก็ อีก เรียนออนไลน์เท่าไหร่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ยังเป็นราคา Early Bird อยู่ ให้แค่อีกอีกห้าคนนะครับ อีกห้าคน แล้วก็ คนที่หกเป็นต้นไปก็วันที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นออนไลน์ก็ หนึ่งหมื่น เท่าไหร่บาท หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเคก็เจอกันนะครับ วันที่ เก้า มีนาคม ใครดูใครมาดูย้อนหลังก็ลงเป็นออนไลน์ได้ ขอชื่อว่าสมาธิเสกเงินนะครับ โอเค
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ